มาดูลีลาความเด็ดมวยไทยของโจณัฐวุฒิกันครับผมว่าแหม่เขามีทีเด็ดทีจริงอย่างไรในมวยไทยกันนะครับ โดยการชกครั้งนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างนี่ครับโจณัฐวุฒินะครับในกางเกงสีแดงครับเจอกับทางด้านของเก่งสยามน.ศรีผึ้งครับในรายการ Lion Fight ครั้งที่ สามสิบห้า ครับที่เลนาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกาครับ เอาละครับมา ยกที่หนึ่งครับสัดแข้งขวาไปก่อนครับโจครับอืมแข้งซ้ายขึ้นมาเหมือนกันครับเก่งสยามครับระวังครับ งานนี้ต้องอย่าเล้าๆครับมวยไทยเจอมวยไทยด้วยกันครับ แหม่เชิงใครจังหวะใครจะดีกว่ากันต้องมาดูครับ รายการ Lion Fight นี่เป็นรายการมวยไทยที่อเมริกานะครับผม สาดแข้งขวาไปก่อนครับจังหวะนี้ถีบขวาไปครับโจครับดึงมาครับถีบดักไว้ทำลายจังหวะอืมแข้งซ้ายครับหลุดครับเก่งสยาม โจนี่ก็มีดีกรีเหมือนกันนะครับของโจครับโจเคยได้แชมป์สภามวยไทยโลกนะครับอืมแข้งมาแข้งคืนครับ โจเคยได้แชมป์ของสภามวยไทยอาชีพโลกด้วยนะครับ ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู เอฟ ครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของ Lion Fight ครับ มาเจอกับทางด้านของเก่งสยามครับจังหวะนี้ครับ มาครับจังหวะนี้อือหือ ก่อนไว้ก่อนครับทางด้านของเก่งสยามครับ ตีเข่ามาครับ เข่าไปครับอืมนี่ครับพลิกไปครับกลิ้งลุนๆเลยทีเดียวครับทางด้านของเก่งสยามครับ บอกแล้วครับว่ามันอยู่ที่จังหวะอยู่ที่เชิงครับ มวยไทยเจอมวยไทยด้วยกันครับสาดแข้งมาแข้งคืนครับ ขวางหน้าไปก่อนจังหวะนี้ครับ เหยียบเข้าหาครับแข้งมาแข้งคืนเหมือนกันไม่ยอมโดนฝ่ายเดียวจับแข้งไว้แข้งมาแข้งกลับไปครับเตะจอขาครับ แลกแข้งกันหนึ่งจังหวะกันหนึ่งพางครับแข้งไปครับจังหวะนี้ เหยียบเข้าหาครับถีบไว้ก่อนครับ สัดแข้งมาครับเก่งสยามแข้งมาแข้งคืนครับโจ แหมเล่นแข้งเล่นอาวุธหนักอาวุธไกลกันไปก่อนครับอาวุธวิถีไกลครับ หมัดซ้ายครับโจครับ เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายมาจับไว้หมัดมาครับแข้งมาแข้งคืนครับแล้วเตะเจาะไม่ล้มครับ แหมขยับเข้าหาครับโจครับแข้งขวาตามด้วยหมัดขวาครับ เดินเข้าหาเหมือนกันครับอือแข้งมาครับ หมัดไปครับแลกกันคนละหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ ยังไม่ผีพรามครับยกนี้ยกที่หนึ่งครับ นะครับยกที่หนึ่งก็แม่ดูชั้นดูเชิงดูความหนักแรงอาวุธดูอาวุธก็ต่อสู้กันไปก่อนครับ มาครับอืมจับเข่าครับทางด้านของเก่งสยามครับแหมมีลูกเข่าเหมือนกันครับ เดินเข้าหาครับ เล็งไว้สาดแข้งไปครับ หมดยกที่หนึ่งครับ มาต่อกันยกที่สองเลยครับเพื่อความประหยัดเวลาครับสาดแข้งไปครับทางด้านของโจถีบยันจังหวะไว้ครับโจครับ ถีบมาเหมือนกันครับเก่งสยาม เดินเข้าหาจังหวะนี้ยิงหมัดขวาตรงครับโจ เก่งสยามสืบเท้าเข้ามาครับแลกหมัดกันไปก่อนครับ แตะไว้ยับซ้ายครับยับซ้ายโจครับยับซ้ายยับซ้ายคู่ครับโจครับเก่งสยามครับหมัดลำตัวครับเข่าลำตัวครับเจอแข้งคืน ขยับเดินเข้าหาครับถีบดักไว้ถีบมาถีบคืนครับถีบดักไว้ก่อนครับ อืมสัดแข้งขวาไปจับไว้ได้ศอกไปเหมือนกันครับแหม อย่าลืมว่าอาวุธมวยไทยครับรายการมวยไทยใช้ได้เต็มที่ครับหมัดเท้าเข้าศอกครับ เดินมาครับจับไว้ก่อนครับอืมแยบคูครับสัดแข้งมาครับ อือเจอแข้งดักจากโจครับ เก่งสยามครับ อืมขึ้นแข้งสูงไม่เต็มดีครับ จังหวะยังไม่ได้ครับออกลูกจุกจิกกวนใจกวนไปเรื่อยครับไม่ให้คู่ต่อสู้เข้าถึงได้ง่ายๆครับเข้ามาครับหมัดมาครับไม่โดนดีครับเก่งสยามล็อกไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ตีเข่าใส่ขาหนึ่งดอกนานเกินไปกรรมการแยกครับ ขยับมาเข้าหาครับ แตะนวมไว้ก่อนครับถีบดักไว้ครับเก่งสยามครับ โจสืบเท้าเข้าไปครับแข้งซ้ายมาเก่งสยามโจหวดแข้งตัดล่างครับหมัดมาเข่ามาเข่าคืนครับอุ้ยสองมาเหมือนกันครับเก่งสยาม จังหวะนี้ล็อกไล่แขนตีเข่าเข่ามาเข่าคืนครับเข่าใส่ต้นขาเข่าใส่ต้นขาครับโจครับแหม อุ้ยมีศอกยัดเข้าไปหนึ่งดอกครับเอาเข่ามาครับ ถีบออกมาก่อนครับแหมสร้างระยะครับเก่งสยามตั้งศอกตามด้วยแข้งซ้ายโจณัฐวุฒิครับจังหวะนี้ ทีมาครับโจ เดินเข้าหาครับทางด้านของเก่งสยามครับ โจเดินเข้าใส่ครับยังไงดีครับ แหมขวางกันไว้ก่อนครับไม่ให้เข้าง่ายๆครับหมัดมาแข้งคืนครับ สัดแข้งขวาไปครับแข้งขวาดับเบิลผางครับดอกนี้สองครั้งซ้อนครับเข้ามาครับจับเข่าครับโจศอกขวาครับโจตามด้วยแข้งซ้ายครับ แม่เก่งสยามยังคงเดินเข้าหายังไม่ลดละครับ ที่ดักไว้ก่อนครับโจครับทำลายจังหวะครับ เก่งสยามว่ายังไงดีครับหมัดลำตัวครับตามด้วยแข้งซ้ายเก่งสยามจับเกี่ยวหมัดตามด้วยแข้งครับดึงออกมาครับไม่ให้จับได้ง่ายๆครับทางด้านของเก่งสยาม ทีบไปก่อนครับโจดอกนี้ เดินเข้าหาครับเข้ามาเข้าคืนครับจับล็อกไว้ตีเข่าใส่ต้นขาครับโจ แม่ ล็อกไว้แบบนี้ไม่ทำอะไรกรรมการแยกออกมาก่อนครับ นี่เลยคือรายการไลออนไฟครับที่อเมริกาครับมวยไทยครับ เดินเข้าหาครับแข้งตัดล่างครับ ทางด้านของโจครับ ขยับมาครับอืมสัตว์แข้งนี้หลุดครับเจอแข้งคืนครับเอาแข้งมาแข้งกลับเหมือนกันครับ แม่ไม่โดนฝ่ายเดียวครับ ขยับมาครับถีบไว้ก่อนครับหมดยกครับมาต่อกันยกที่สามครับจังหวะนี้เดินเข้าหา สืบเท้าเข้าหาครับแข้งซ้ายมาครับเก่งสยาม หวดมาหวดแข้งดับเบิลผางครับจากโจครับแล้วถีบไว้ดึงขามาก่อนก่อนที่จะโดนจับนะครับ ขยับมาครับถีบขวาครับโจแม่ถึงกับเกือบจะยักหงายครับถีบขึ้นเหมือนกันครับเก่งสยาม เก็บเข้ามาดอกนี้ครับหมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับเก่งสยามครับแหมเริ่มมาเป็นชุดครับ โจเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายสาดไปก่อนครับ ขวาถีบดักไว้ถีบขึ้นมาครับเก่งสยามหมัดมาหนึ่งสองเก่งสยามขึ้นหมัดเหมือนกันเอาแลกมาอาวุธกันเข้ามาครับจับตีเขายังไงดีครับเก่งสยาม ยังไม่อะไรครับโจเดินบทเดินบี้ครับ เดินตามติดครับโจครับสาดแข้งซ้าย โจเดินบทเข้าหา เก่งสยามว่ายังไงดีครับเก่งสยามครับหมัดมาครับเก่งสยามศอกซ้ายตามด้วยแข้งขวาครับแข้งคืนเหมือนกันเตะตัดล่างครับโจ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ สืบเท้าเข้าหาสาดแข้งขวาดับเบิลผางครับ สองครั้งซ้อนแข้งขวาอีกทีครับโจครับหมัดคืนเหมือนกันครับศอกสะบัดใส่สะบัดศอกใส่คืนเหมือนกันครับ มาครับแม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครเร่งเครื่องนะครับ ยังไม่มีใครเร่ง speed ครับ อือ ระวัดระวังกันไปก่อนอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ ขยับเข้าหาครับอย่าเหลาๆก็คืออย่าประมาทนั่นเองครับ จังหวะนี้ครับยับขู่ยับขู่ไปก่อนครับทางด้านของเก่งสยาม โจเดินเข้าหาล็อกเอาไว้ครับล็อกไว้แบบนี้ยังไงดีสัตว์แข้งซ้ายไปเจอหมัดคืนครับหมัดนี้หลุดครับเข้าไปก่อนครับ มาครับหมัดมา เดินเข้าหายิงหมัดมาครับเก่งสยามโจล็อกเอาไว้ ตีเข่าใส่ต้นขาตีเข่าใส่สีข้างครับ อืม แหมลูกตีเข่าใส่ต้นขานี่โจทำบ่อยๆครับแหม เดินเข้าหาครับโจครับอืมสาดแข้งขวาครับถีบดักไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาสาดแข้งเจาะยางศอกมาตามด้วยหมัดครับเก่งสยาม ขยับเข้าหาครับอืมเข่าล็อกมาตีเข่าใส่ต้นขาอีกแล้วครับแหม ตีเข่าใส่ต้นขาอีกหนึ่งดอกครับ ตีเข่าใส่สีข้างครับโจครับหนึ่งผางตีเข่าใส่ต้นขาอีกหนึ่งผางครับตีเข่าใส่ต้นขาอีกหนึ่งผางโอ้เก่งสยามมีอาการพลูโชเก่งสยามเริ่มมีอาการพลูโชลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ นั่งตัวคุ้มตัวงอครับเจอเข่าใส่ต้นขายังไงครับ แม่ใช้เข่าก็ยางแตกได้ครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เทคนิคมาดูอีกครั้งครับนี่ครับเข่าใส่ขาครับดูครับอืมเข่าเจาะยางครับแม่ไม่ไหวครับ ถึงกับตัวกระเด็นกระดอนกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ครับโอ้โหตัวลอยละลิ้วลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ แม่นั่งเครงนั่งแยกครับ นั่งท้ายแยกอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับดูครับโอ้โห แม่เข่าใส่ข้างเข่าครับ อืมมันจะบอบช้ำครับเจ็บครับเรียบร้อยครับชนะแบบน็อกเอาท์ในยกที่สามครับ